สวรรคโลกแล้วก็พื้นที่ของศรีสำโรงต้องเตรียมรับกับมวลน้ำนะครับ ตอนนี้มวลน้ำที่ระบายมาจากประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์นะครับก็คือเป็นน้ำเหนือจากทางจังหวัดแพร่ทยอยมาสมทบนะครับทางต้นทางเนี่ยก็คือสวรรคโลกก็ต้องเฝ้าระวังนะครับแม้ว่าขณะนี้มวลน้ำที่มาในช่วงแรกๆเนี่ยจะส่งผลกระทบทำให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อำเภอศรีสำโรงนะครับตำบลวังใหญ่บ้านวังทองที่น้ำท่วมบ้านเรือนของประชาชนหลายหมู่บ้านรวมถึงทั้งพืชสวนการเกษตรอะไรต่างๆตอนนี้เรียกได้ว่าเสียหายกันค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ สำหรับมวลน้ำที่เราดูจากมาจากทางที่จะก่อนที่จะเข้าประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์เนี่ยครับก่อนที่จะเข้าทางศรีสัชนาลัยเนี่ยเท่าที่เราตรวจสอบดูนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับยังถือว่าปริมาณน้ำนั้นเป็นปริมาณที่มากตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่สวรรคโลกครับตรงพื้นที่ตำบลคลองกระจงครับมีทั้งหมู่ที่สี่หมู่ที่หก นะครับตรงที่หมู่ที่สี่เนี่ยผมคุยกับชาวบ้านรายหนึ่งนะครับบอกว่าปีสามแปดก็ไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักแบบนี้ปีห้าสี่ก็ไม่หนักแบบนี้นะครับแต่ว่าปีนี้มาหนักเหลือเกินเพราะว่ามวลน้ำเนี่ยมันมีปริมาณที่มากนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ ไปไหนครับเนี่ย
อ๋อออกจากซอยมา
ออกจากซอยมาน้ำแค่ไหนตอนที่เราออกมา
ก็ประมาณนี้นี้
โอ้
ที่บ้านขนาดนี้
ครับอยู่ริมน้ำใช่ไหมครับ
ครับจะถึงริมน้ำครับ
ทุกปีมันหนักขนาดนี้ไหมครับ
ไม่หนักครับมันท่วมเป็นบางปีครับ
มันบางปีอ่าล่าสุดที่เราเจอนะตอนไหนครับ
ปีหกสอง
หกสอง
หกสองน้อยวันนี้
ครับปีนี้คือหนักเลยเก็บของทันไหม
นักนักกว่าปีห้าสี่ครับ
เก็บข้าวของทันไหมครับ
ทันครับ
ทัน
เพราะว่าเรารู้จากเหนือน้ำจะมาครับ
ครับอืม
เราก็เก็บทันไอ้ที่เขาไม่ทันก็มีเยอะ
วางแผนกันต่อยังไงเนี่ยเราต้องอยู่กับน้ำอีกกี่วันเนี่ยพอทราบไหมครับ
ก็ คงจะนานแล้วครับหลายวันแล้วแหละพวกเนี้ย
อ๋อ
ก็น้ำเยอะเนาะ
แล้วตอนนี้ก็ยังคงต้องทำงานอยู่ประกอบอาชีพอยู่หรอครับ
ก็ค้าขายตอนนี้ก็ยุบไง
หยุดอ๋อ
ครับไปไหนไม่ได้แล้ว
ขายของอยู่ออกมาอยู่ บ้านข้างในเก็บของไว้สู่ที่สูงหมดแล้ว
ครับ
ครับโอเค ประเมินกี่วันเนี่ยหลายวันเลยใช่ไหม
น่าจะหลายวันนะครับ
เป็นเดือนไหมหรือเป็นอาทิตย์
ก็ต้องดูน้ำน้ำเหนือไม่มา
ครับ
น้ำแม่น้ำยมยุบ มันก็จะยุบตามครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้เขาเตือนว่ายังไงยังมีฝนอยู่ไหมครับ
ยังมีฝนอยู่ครับ
อ๋อ
เพราะว่ายังมีฝน
ครับโอเคขอบพระคุณสู้ๆนะครับคุณพี่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับหมู่สองครับ
หมู่สองตำบล
คลองกระจง
คลองกระจงอ๋อจุดนี้คลองกระจงอยู่หลายตำบลเลยขอบพระคุณนะครับที่
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับนี่เป็นชาวบ้านคลองกระจงหมู่ที่สองนะครับก็แสดงว่าที่ผมเดินทางมาปีหมู่สี่หมู่หกไล่มาถึงหมู่สอง
ครับ นี่เป็นหมู่สองครับ
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับตอนนี้เด็กๆอะไรเนี่ยก็ลุยน้ำกันออกมานะ
จะได้หาต้องน้อยจะได้ครับต้องน้อย
ตัวน้อย ตอนนี้ต้องออกกันมาจากข้างนอกบ้านแล้วนะครับ